ของแนนนี่น่า ไม่แกะมันก็ไม่ออกแนน
แกไม่ออกเหมือนกันเดินชมอะไรไม่รู้
ลองมาเรา
เดินชมพื้นไพรใช่ไหม
เราแค่ฟัง
แต่ชอบนะเพลงนี้น่ารักดี
แกหยิบไปแล้วของฉันด้วยดิ
แดนกระจายแน่นอนอ่ะ
เออเพลงน่ารักจัง
เคยได้ยินละตอนแรกไม่ไม่ได้ยินไม่ถนัด
เสียงใกล้พี่แล้วมันดีดใส่เด้
อุ้ยไม่เอาอุ้ยไม่เอาเขารู้ทันน้องเอ๋ยพระจันทร์
น้องอาย
น้องอายเหรอมันทำไมมันออกเลยป้า
น้องเอ๋ยพระจันทร์
เอ๋ยสองเรารักใครเดินชมพื้นไปใจสำราญ
เนียมอายไปทำไม
พื้นไผ่และหัวใจสำราญ
น้อง
อุ้ยไม่เอา
เดิน
ไม่ใช่จะ
อุ้ยไม่
ชมพื้น
อายนะ
พื้น
ไพร
เอา
ไผ่และหัวใจ
และหัวใจสำราญ
ฟังดูดีๆ
สำราญ
เอาเหรอ
ให้ฟังดูใหม่ฟังดูดีไม่ใช่ฟังดูรอบ
ผืนไพรเหรอ
ผืนไผ่ใช่เหมือนผืนป่าเงี้ย
เดียว
หิวเนาะ
จะอายไปไหนกัน ฟัง จะอายไปไหนกัน
เออไปเรียกพี่เจมส์กับแนนออกมาดีกว่าไหมเดี๋ยวจะดูไม่ดีไหม
ไม่เชื่อพี่
จะเข้ามาฉี่ ดูไม่ดียังไงวะ
อ่ะ
อ้าวก็อยู่ในห้องผู้หญิงไง
ไอเทมเหรอ
อืม
ไม่เข้าไปทำอะไรอ่ะ
เออถูกละ
เข้าไปออกเพลงอะไรเนี่ยไปถามเนื้อเพลงโมแล้วโมปวดฉี่ไง
เนื้ออายมันอยู่ตรงนี้เนาะ
อ๋อ
พี่เจมส์ก็ไม่รู้ด้วยว่าดูไม่ดีคืออะไร
<laughs> มันมันมันไม่รู้หรอก มันยังถามอยู่เลย อ่าในบ้าน เอ เอฟ เขา
อืม
<laughs>
ดีแล้วแหละพี่เจมส์
เขามีอะไรกันไม่ได้นะเออเทม
โอ้
จะไปมีตรงไหน
เอาเป็นว่าถ้ามีได้จะมีตอนไหน
<laughs> งงตรงนี้
เป็นเดย์ปาร์ตี้ไหม
<laughs> น้องเอ๋ยสองเรารักใครโอ้โห ไม่เดี๋ยวโอ้ปวดขา อยากหาอะไรสักอย่างกินอ่ะ
ต้นกินกับน้องไหม
แมวอ่ะหนักไป
มารู้
เนี่ยอันนี้ได้ยังวิว
มารุลีแปลว่าอะไรวะ
ฟังไม่จบนะฟังไม่จบ
เนี่ยเต้ยฟังไม่ออก
ฟังไม่ออกเหมือนกัน
น้ำเมื่อกี้แสบนมนิดหน่อย
อย่าเคยกินแบบมาม่าอย่างเงี้ยแล้วสำลักอ่ะผมเป็นอะไรที่
ก็ว่าได้กินอะไรวะ
กลิ่นอะไรอ๋อเออว่าอยู่
ทรมานมาก
ไม่มีโอ้แสบมากเลยดู
เหม็นเค็มเค็ม
พองเลย
ชิ้น
จ๋า
จ๋า อ๋อลิงเอ้ยข้าง ร้องครางว้าวุ่น แม้เอาไปเปรียบเทียบยิ่งทั้งคน ฉัน
หนังมันไง
ปล่อยหวานใจ
โอ๊ยฟังไม่แหละไม่รู้เรื่อง
ฟังยากของผู้ชายอะงง
ใช่ ผู้หญิงเสียงมันแบบแบบ
ลำพองแปลว่าอะไรวะพี่ลำพอง
ฮะ
เอ่อ
นึกนึกเอาแต่ใจตามลำพอง
เออลำโพง
ก็
แบบตามใจ
แปลว่าอะไร
อยู่คนเดียวอะ
ตัวเองอ่ะ
อ๋อ อ กินด้วย
งงมาก
งงงเหมือนกัน
มีใครร่วงเอ่ย
เอา ตัวปากกาไหมพี่
หืม
ปากกาพี่กันก่อน
เนี่ยดูแบบว่าละครเวทีมาก
ปากกาหนูก็พอ
ต้องแบบ
เล่นใหญ่
ซีโนนซีนี่
แต่คิดแล้วก็มันก็คงเป็นพี่ต้นกับเต้ยอ่ะ เออว่ะ ถ้าพี่เทก็คงพูดไม่ทัน
เพราะไม่งั้นก็จะไม่มีใครร้องเพลงเร็วอ่ะ
ฮะ
ก็มีแค่เราคู่เราแล้วก็คู่
แตงกวาไอ้แตงไทย
แตงแตงไทยแล้วก็คู่ไอ
นั่นไงปากกาหาย
หลัง
ไอเอ
ลืม ลืมรักที่หลั่งลงฝังชั่วคืนเหรอ
เฮ้ย
โอ้ย
เพื่อบอกว่าต้องกด
เออชอบอ่ะ ชอบชอบ
เคยร้องบ่อยไม่ใช่หรอพี่ทองเบียร์
ชอบเพลงอย่างเงี้ย
สวยเต้ยอ่ะ
แอบเงียบนิดนึง
ถูกเลยอ่ะ
กำลังเขียนเนื้ออยู่
ยากแท้
ต้องแบบ
ยังไงล่ะ
มันเป็นปากกาบ้อง
วันนี้จำเนื้อให้ได้ก็ยากแล้ว
ไม่แต่คิดแล้วว่าสมมติเพลงนี้ใช่ป่ะมันก็มีผู้หญิงคนไหนที่เป็นอย่างเงี้ย
กินก่อนดีเดี๋ยวเย็น
อืม
แล้วมันก็อย่างผู้ชายเงี้ยพี่เทมันก็แบบพูดไม่รู้เรื่องอ่ะ
จะกินก็รีบกินมันจะได้
พูด
เออ
ย่อย
ไม่ทัน
ใช่
ไอ้ถังเบียร์ก็ไม่ใช่ โอ้พี่ระเบิดทบทุน
ก็เหลือคนเดียว
ไม่
ได้อ่ะพี่หมอได้อยู่
ฮะ แปลว่าอะไรแล้วลงฝั่ง
มาช่วยกันฟังดีกว่าแกะอย่างน้อย ขอตรงนี้นิดนึงจะได้แบบแล้วพี่ต้นก็ไปแกะเอง
เออ
แต่ว่าเอาให้มันแบบ มีไว้อันนึงเพราะเผื่อพรุ่งนี้แบบ
เออ
จะขึ้นไม่ถูก เจ๊กินตอนนี้เลยเจ๊
แต่แต่ว่าเมโลดี้มีอยู่แค่นี้แต่เนื้อเนี่ย
อืม ยากเนื้อเยอะ
ทำไมอ่ะ
แหน่ท่านมองท่านอะไรเออยิ้มเป็นในใน
แต่ว่ามันเป็นนิทานอะอารมณ์นิทาน น้องเอ๋ยสองเรา
อะไรนะ
แหน่
รักใครเดินชมคืนใครหัวใจสำราญ
นึกนึกเอาแต่ใจตามลำพองแหน่ท่านมองท่านเออยิ้มเป็นในในคืออะไร
นาทีไหน
ฮะ
ตรงไหน
สี่ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์จุดสี่สิบกว่า
วิหกนกครวญร้องลั่น
ท่านกำลังมอง
อะไรรักนำเอ่ย
กำลัง
อะไรท่านอะไรรอยยิ้มเป็นในใน
อะไรวะ มันไปร้องตรงมีจังมีเสียงไอ้นี่พอดีอ่ะ
อ๋อลงฝังกับใจ
ไม่เห็น
ท่านยั่วยิ้มเป็นในใน
เธอต้องร้องเพราะมากแน่เลย เพลงเพราะมาก
กี่ภาพไม่รู้อ่ะ รักนำเลย
เหมือนมันอยู่กับลำโพงไงที่เราบอกแกอะ
ใกล้ถึงวันวิวาห์แล้วนะยอดดวง
แล้วแปะในกระเป๋าแก
แน่
ใจ
ท่านมองทำยั่วยิ้มเป็นในในทำยั่วยิ้มเป็นในใน ทำยั่วยิ้ม
ยั่วยิ้มเป็น
ยั่วยิ้มเป็นในใน
ยั่วยิ้มเป็นในในหมายความว่า
ด้วย
ยั่วยั่ว
เย่อยั่วยิ้มเป็นในใน
อ๋อ
มากๆเลยนะ เนาะแต่ว่ามันเพราะอ่ะ
ท่านยั่วเรายิ้ม
หืม
ท่านยั่วเรายิ้มเหรอ
ท่านยั่วยิ้มเป็นในใน
อะไร
ความรักน
ขาพี่เต้ยน่ากลัว
ทำไมร้องลั่นมันเป็นแลดูไม่เป็นเพราะเราเป็นร้องลั่น
ไม่แบบมันทำไมมันดำอ่ะ
ใครมีปากกาเยี่ยมหน่อย
มันมีคำว่าลอยมาด้วยพี่รอยยิ้มอ่ะ
ต้อง
มันมีคำว่าลอยมาด้วยลองฟังดี
ไม่มี
ๆมี
ตามลำพองแน่ท่านมอง
ทำยั่วยิ้ม
ทำยั่วยิ้มเป็นเอ้ยทำยั่ว
มันมีลอยมาด้วยอ่ะ
ทำยั่วยิ้มเป็นในใน
ทำยั่ว
ทำยั่วยิ้มเป็นในใน
ลืมรักที่หลัง
ลงหวังกับใจ
จะกินอันนั้นอ่ะ
อะไร
กินแฟง
เออ
เอามากิน
ไม่เอาอ้วน
ไม่จะกิน
จะกินเหรอ
อืมไม่กินเลย
โอ้จะอดไม่ไหวแล้วนะเนี่ย
พี่นันเจ๊นันเฮ้ยน่าจะนันเลย
ยากอ่ะฟังไม่ออก
ตั้งไปตรงไหนอะที่มันหมุนหมุนเปล่าอะ
ถังเบียร์จะมาทำแบบนี้ทุกวันไม่ได้นะ
เปล่าเราตักพี่ถังบอกให้เราตักไว้แล้วเราเสียดายไงเพราะตอนเช้ามามันก็หายอยู่ดีเราก็เลยกิน
พี่ นั่งฟังมาตั้งนาน ก็ไม่ได้ยิน
เฮ้ยไม่ได้ติดไว้เลย
บอกพี่ถังนี่
เอา
แกมันอันนี้ร้องว่าอะไรอ่ะ
ขอ เรียนกับวิวามาสยิว
ไม่ใช่
นี่เหรอเปิดให้ฟังอ่ะ
มีโรติกสุดๆของใครอะของไอ้เหินนี่
อ๋อจันไม่มอง
ไม่ต้องตี
จันไม่มอง แล้วจัน
เปล่าถามพี่ต้น
แล้วจันไม่มอง
แปลได้เลยเหรอ
จันไม่มองน้องก็ไม่ให้
มีน่ากิน
ประโยคนี้ร้องว่าอะไร
จัด
นกควรร้องลั่นดุด